นี่
เย็นสบายคุณชายเพชร มีคนเกามัดให้
มันยิ้มอ่ะ
<laughs>
มือเพชรมันยิ้มอ่ะ
มวนสุดก็คือเพชรนี่นะ <laughs> โอ้ หมาใหญ่พี่น้อง หมาพี่แซม ปาดแซมคนรอ
ใจเย็นเย็น
ใจเย็นใจเย็น
ใจเย็น แล้วต่อ
บ่ต้องเฝ้าบ่ต้องเฝ้าไอ้แม่จักหวีนั่น ยังบ่
เหลือแต่หวีไม่สุก
เออนั่นล่ะ
นี่นี่สุกสุด
เออ โยนไปเลยก็ได้
เอาไปกินกล้วยไม่ใช่มึง
เพชรกินกล้วย
เอ้ากลืนเลยตัวไหน
กึดแล้วเนาะ เก็บทำความสะอาดให้เพชรว่า เพชรกินกล้วยกินตัวอย่างสุแนวพี่น้องเอ้ยเลี้ยงง่ายโพด
กล้วยกินกันแล้ว
เลี้ยงง่ายปันมา
กลับมา
<laughs> อืม เลี้ยงง่ายแท้เพชร หาพอได้กินปากเพชรบอกว่า
นั่นนั่น
นั่น สิเมาหมดนั่น ไปเอาเก็บของ แม่ฟ้าใสมาแล้วอยู่บ่ได้แล้วพุ่น
เก็บได้เก็บไหน
เอาสาดมา
เก็บได้เก็บไหน
<laughs> เอา
ยืนเหยียบสาดอยู่
เอาท้องขึ้นยางหาเข้าไปซื่อๆ
ไม่ยากหรอกมัน ตอนนี้เรียนแล้วมัน
ท้องยางหาแล้ว
อืออืออือตีกันแล้วเออ เออ เออ
<laughs>
เออ
คุณคุณชายทองสำรวจ หาเหี่ยวเพียวไว้สันตัวเพิ่นยกขาเว้นตัว นั่นเห็นบ่ ยกขาไว้เนาะ เออเออ
หมุดเข้าป่าละ
กูสาดว่าเพชรเขาสิกูสาดแล้วสิมานอนยังอยู่นี่อีกล่ะ แม่ฟ้าใสเด้อว่าแม่นอุ้มได้นั่น <laughs> ลุกลุก เออ ลูกว่ะ น่ะแม่ฟ้าใสเด้อว่าแม่นอุ้มได้นั่น ลุก เอากูสาด น่ะแม่หวีนึงน่ะเอาให้แม่ซะนั่นเขียวๆกินอยู่ดอก ให้แม่เลย
กินอยู่บ่
เคยเหลีย อยาก แป้วแป้วหิวไม่แจ็คถุงแม่หลามให้แม่ สินอนแล้ว อุ้มได้กินแล้ว ผุนท้องไปหาเหี่ยวไปทั่วอยู่พุ่น แผ่วไว้ไม้ไว้ แม่ฟ้าใสต้องเซฟไว้ก่อนนะคะ ใส่ปอกใส่หยังไว้ยันเขาเล่นแห้งเนาะค่ะยามมื้อคืน อากาศเย็นเย็น กะสิลิน สิคึกสิคัก ยันเล่นแห้งก็ต้องเซฟไว้ก่อน เพื่อความปลอดภัยนะคะ อิ่มละพี่น้องเอ้ยขี้ผูไข่ลึงอยู่ สาวอุ้มกินกล้วยหมดถุงยางหนึ่ง เทออกเลยละเออว่างไว้นั่นละ
ได้สูบว่า ตัง เอา มาอาบน้ำมา
ไป อาบน้ำเร็วๆ มามามา
มา ละลุกนี่ยังก็ ละ
ไปตองกล้วย ไปทำแม่ตังไปอาบน้ำ ไปอาบน้ำ เด้อแม่ฟ้าใสเด้อ ไปคุณนาย ช่างก็ทำแล้วนะคะ เริ่มเฮ็ดแล้ว แดดร้อน ต้องเฮ็ดยามค่ำๆแหน่จักหน่อย ยามกลางเว็นก็แดดร้อน ไปไสล่ะคุณนายหั่น
เฮ้ย
แม่ซื้อผัดหมี่มากินเท่านั้น ฮะ มันอันนี้ก็กินว่ะกินแล้วก็กินยา มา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 ไปยังไงเขานั่น
มาปัดเลย
อาบน้ำเตรียมตัวเขานอน นอนลงนอนลงนอนลง เอา นอนได้บ่ นอนลง เออ นอนลงนอนลงนอนลงเออ นอนลงนอนลง เอ้ยหนักพุ่งเนาะเอ้ยอย่า เอ้ยอย่า ทอง รับแล้วพี่น้อง รับแล้วรับแล้วเด็กน้อยรับแล้ว หืม ไปจังได <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว พอท่านแล้วเลย
นอน ลงมา นอนลงมา
ไอ้ <laughs> เพชรหน่อย เพชรสิญาติกินกล้วยน้ำได้เถอะนี่ กินต้องกินเร็วๆเด้อเพชรสิญาติได้เพชรกับหูกินกล้วย ไอ้ผู้นู้ ผู้พุ่นกันนอนหมดล่ะ พูนคนพุ่นเฮงแต่นอนเบิดอยู่ ไอ้ปัดหลังให้แน่ นอนสับหลาบอยู่พี่น้อง ฮะ ว้าว นอนหมดมือหมดเว้นจะบ่ยิ้มติ หืม ก็ฝากกดแชร์กดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ คลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ